รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ชื่อแตนนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำอาหารเสริมประเภทดีท็อกนะคะ ชื่อว่า PHYTOVY นะคะ ลักษณะสกรีนกล่องแล้วก็รูปแบบกล่องนะคะ สกรีนอย่างดีมาก แพ็กเกจดูดีหรูหรามากนะคะ รู้ถึงเจ้าของสูตรเลยจะมาบอกให้ด้วยไม่เก็บเป็นความลับ ก็เจ้าของสูตรนะคะ ชื่อนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นะคะ เป็นเจ้าของศูนย์ความงามแบบหลายที่มากนะคะ วันนี้ที่มาแนะนำคือแบบว่าคือกินแล้วเห็นผลกินด้วยตัวเองแล้วเห็นผลแล้วก็ลูกค้ากินแล้วแบบเห็นผลหลายคนมากนะคะ ก็เลยจะมาบอกฝากเพื่อนๆว่า ถ้าแบบเกิดมาเนี่ยไม่เคยทำความสะอาดร่างกาย ไม่เคยทำความสะอาดลำไส้นะคะ ก็ขอแนะนำตัวนี้ PHYTOVY ดีท็อกรสกีวีนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ผลที่มันเจ๋งว่าทำไมต้องเลือกแบรนด์นี้นะคะ ก็เพราะว่า กินซองแรกก็เห็นผล ซองแรกเห็นผลเลย แล้วก็ ภายในกล่องก็จะเป็นซองลักษณะนี้ มีอยู่จำนวน 15 ซองนะคะ มีโมเลกุลเล็กมาก ละลายน้ำได้เร็วมากๆนะคะ ทำไมต้องดีท็อกไม่อ้วนก็ต้องดีท็อกนะคะ เพราะว่า เพื่อนๆกินอาหารอย่างแต่ละวันอย่างเงี้ย เรากินอะไรเข้าไปเนี่ยสารพิษ ปรุงอาหารหรือแบบบอแลกอะไรเงี้ยเยอะแยะโค้กเลยเรากินเข้าไปอย่างเงี้ย เรากิน ผ่านฟันอันดับแรกผ่านปาก แล้วพอก่อนนอนตื่นเช้ามาเราก็ยังก็ต้องแปรงฟัน แล้วแบบเรากินอะไรเข้าไปแล้วเราไม่คิดจะ สงสารลำไส้บ้างเหรอเพราะว่าลำไส้มันรับต่อจากปากเราใช่ป่ะแต่ไม่ได้ทำความสะอาดเลย ดังนั้นจันก็แนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆรักสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ในเมื่อแปรงฟันแล้วก็ช่วยแปรงลำไส้ด้วยนะคะ ก็แปรงลำไส้โดยการกินไฟโตวี่ดีท็อกนะคะ แล้วจันรับรองว่าสุขภาพของเพื่อนๆจะดีขึ้นมาก อย่างแจนนะปกติก็คือถ่ายทุกวันแล้วก็คิดว่า เฮ้ยทำไมต้องดีท็อกอีกอะอะไรอย่างเงี้ย คือสุดท้ายแล้ว การกินเข้าไปซองแรกคือรู้สึกว่าเราถ่ายออกมา ในจำนวนที่เยอะ แล้วก็รู้สึกว่ามันออกเยอะออกหมดกว่าปกตินะคะ แล้วก็จะช่วยให้เราตัวเบา แล้วก็ที่สำคัญนะอาจารย์กินมาเป็นเวลา 2 เดือนแล้วรู้สึกว่าผิวพรรณตัวเองก็ใสขึ้นด้วยนะ พวกรอยสิวอย่างเงี้ยก็จะ หายเร็วขึ้นนะคะ ก็ ก่อนที่โรคอื่นๆจะตามมานะคะ ก็ ดีท็อกลำไส้นะคะ ด้วยไฟโตวี่นะคะ ใครที่ กำลังมองหาอาหารเสริม หรือดูคลิปนี้แล้วอยากจะ ลองทำความสะอาดลำไส้ก็ลองสั่งไฟโตวี่ดีท็อกไปกินดูนะคะ